สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Classic ครบรอบ 3 ปี นะช่วงนี้ก็เป็นไข้อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ stream บ่อยเท่าไหร่ <laughs> โอเค นะครับ ก็ครบรอบ 3 ปีแล้วนะครับ ก็อยู่กันมา 3 ปีแล้วสำหรับเกม Ragnarok Classic Gravity นะครับ เรียกได้ว่าก็เล่นเกมนี้มา 3 ปีแล้วก็มีการพัฒนาการพัฒนา 4 พัฒนา 9 พัฒนา 10 เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็พัฒนามาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ movement skill หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง rebalance skill ด้วย ซึ่งเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆก็รอดูอยู่ว่า rebalance skill จะไปทางไหนเนาะนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องกิจกรรมดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไป สมัครก่อน แต่ก่อนที่สมัครคุณต้องอ่านตรงนี้ก่อนนะ ว่ากิจกรรมครบรอบลงทะเบียนรับไอเทมฟรีนะ Happy Balloon Score 100 EA เนี่ย มันต้องลงในระยะเวลา 3-24 ตุลานะครับ เพราะงั้นรีบมาลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ทันการพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะกิจน่าจะมาวันที่ 26 นะครับ นะฮะถ้าเป็นตามตารางนี้ก็น่าจะ ไม่ใช่สิ น่าจะเป็นวันที่ 24 นี้น่าจะเริ่มแล้ว น่าจะมีการเริ่มให้เล่นกิจกรรมครบรอบ 3 ปีแล้วนะครับ โอเค เราเริ่มมาดูข้างล่างต่อนะฮะ ข้างล่างนี้ นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้อง เรียกสำรวจ นะฮะ ค้นคว้าหาตำนานนะครับ อย่างแรกก็คือเผ่าโลกใหม่ New World แล้วก็จะมีเผ่ามนุษย์พอนเทล่า แล้วก็จะมีโลกแห่งวิญญาณนิฟเฮมนะฮะ จะมี 3 เผ่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกให้เลือกทั้ง 3 เผ่าเลย แล้วก็จำนวนสมัครเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราสมัครกันเยอะเนี่ย มันจะแจก EXP คูณ 50% แล้วก็ลบการตายไปลบ 25% ถ้าแล้วก็มีบวก EXP 75% แล้วก็การตายอีก 50% นะฮะ แล้วก็ drop rate 15% แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ EXP 100% ตาย 100% แล้วก็ drop 50% พยายามให้ถึง drop 50% นะ <laughs> โอเค คราวนี้เรามาดูว่าเราต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลยให้เราไปที่กดที่ค้นคว้าตำนาน เพื่อเรากดคว้าตำนานเนี่ย เราจะมาให้เขาเลือก ID เข้าร่วม เมื่อเลือก ID เข้าร่วมเนี่ย เราให้กดรับทุกอันเลยนะครับ กดเสร็จปุ๊บรับทุกอันเลย เดี๋ยวผมให้ดูไม่ได้นะครับ เอ๊ะ ให้ได้นี่หว่า เดี๋ยวไปปิด ID แล้วกันนะครับ นี่เราก็กดอย่างนี้ปุ๊บนะมันจะขึ้นมาตรงนี้นี่ค้นคว้าค้นคว้าค้นคว้า เลือกให้หมดเลยนะครับ เลือกให้หมดเลยทั้ง3อันนะครับ นะฮะ เลือกให้หมดเลยนะเพื่อนๆทั้ง3อันเลยนะครับ สมมติว่าเราเข้ามาปุ๊บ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 เลือกทั้ง3อันให้หมดเลยนะฮะ อ่ะเรามาดู ไอเทมดีกว่า ไอเทมในกิจกรรมเนี่ยจะเหมือนของคลาส3เลยนะครับ แล้วก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะฮะ เรามาดูแล้วกันว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง อันนี้น่าสนใจน่าจะเป็นTime Keeper อันนี้ครับ Starty Time Guardian Box อันนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เป่าพึ่ง แล้วก็มีอาวุธ Mental Book ต่างๆนะครับเรามาดูที่เป่าพึ่งแล้วกัน เป่าพึ่งเนี่ย สามารถใช้ skill กรีดได้เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 7 น่าจะมีตีบวกฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราไปดูความสามารถของมันแล้วกันนะครับ เมื่อ strength 90 เนี่ย ATK บวก 20 นะครับนี่เมื่อ INT 90 เนี่ย MATK บวก 30 นะครับ เมื่อ VIT 90 เนี่ย ต้านทานธาตุ normal natural 5%นะครับ แล้วก็เมื่อ AG 70 90 เนี่ย APD บวก 8%นะฮะ แต่ว่าเมื่ออัปเกรดถึงขั้นบวก 9 เนี่ย ATK เพิ่มเติมคือบวก 10 นะครับ ก็คือจะได้เพิ่มมาอีก 10 ก็คือเป็น 30 สมมติว่า <coughs> MATK เนี่ย ได้มาอีก 30ตอนแรกได้ 30 อยู่แล้วก็จะเป็น 50บวกข้างหลัง 20 นะครับ อย่างเช่น ถ้านิตีบวก 9 จะได้ APD 1 ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ DEX 90 เนี่ยได้เพิ่มระยะไกล 5%นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 9 แล้วเพิ่มพลังโจมตีทักไกลอีก 5%ก็จะเป็น 10%โอ้ยถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ เมื่อลักเพิ่มพื้นฐานของค่าตั้งค่าเนี่ย 90 ขึ้นไปเนี่ย critical damage 10%เมื่อบวก 9 เนี่ยถ้าเพิ่มอีก 5%ก็จะเป็น 15%มันก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับของฟรีนะครับ ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ แต่ตั้งแต่เลเวล1เลย เอาไว้เก็บเวล <laughs> แล้วมาที่ mental book อันนี้น่าจะเหมือนคลาสสิกไอ้คลาส3หมดเลยนะครับ พวกอันนี้ต่างๆนะครับนะฮะ นี่ฮะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เรามาดูมันจะมี Time Keep อันนี้ครับ Time Keeper Hat นะฮะ ได้ INT ได้ INT ได้ฟรีใส่ของแบบเป็นของแบบสายฟรีนะฮะ สายฟรีนี่เล่นได้สบายๆเลยนี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ไอเทมต่างๆเนื้อเรื่องก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเผ่าโลกใหม่เนี่ยมันเป็นตั้งอยู่ในที่โลกที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะ ซึ่งเราไปไกลไปกันมาแล้วนะครับนะแล้วก็มีวัฒนธรรมมีสัญลักษณ์ต่างๆ มีเทคโนโลยีอาวุธต่างๆเผ่ามนุษย์เนี่ยมันก็จะเป็นเผ่าที่แบบมีคนที่เจริญรุ่งเรืองอยู่กันในกลุ่มมนุษย์ที่อยู่กันอย่างเป็นมีความรู้มากมายเผ่าวิญญาณนะเผ่าวิญญาณก็เป็นอย่างที่เหมียวเหน็บแล้วก็มีคนตายอยู่กันเป็นกลุ่มคณะใครที่ตายไปแล้วก็อยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้จะพูดทำไมเหมือนกันอ่ะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจครบรอบ 3 ปีคร่าวๆยังไม่ได้แบบมาเต็มๆเพราะฉะนั้นถ้ามันมาเต็มๆเดี๋ยวเราจะมา รีวิวอีกรอบนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ต้อง เก็บตังค์นะครับเพราะว่าทาง GM เขาได้บอกมาแล้วว่ารอบนี้เนี่ยมันจะมีกิจละลาย M แน่นอนแล้วก็มีกิจตีบวกแล้วมีสร้างตัวละคร ได้ไอเทมต่างๆนะฮะแล้วก็มี jump level 99 แล้วก็มีอีกก็คือShadow ที่ดีกว่า Shadow ทองเดี๋ยวผมจะรูปขึ้นรูป Shadow ทองนะครับว่ามันดียังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารอดูว่า Shadow ที่เขาเข้ามาจะเป็น Shadow แบบไหนนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะเพื่อนๆนะฝากกันมากดเข้ามาเล่นกันเยอะๆสำหรับการครบรอบ3ปีนะครับคลาสสิกก็เหงาหงอยเศร้าๆมานาน นะครับมีเพื่อนๆมาเล่นด้วยก็จะดีเหมือนกันนะครับฝากด้วยนะเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูแล้วเข้ามารับชมกันวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ stream หน้านะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า